กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วหลังจากที่ทางเพจดังเนาะพี่น้องเนาะได้ลงภาพในส่วนของเป็นภาพครอบครัวที่มีในส่วนของทางคุณแพรวพราว น้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียวเนาะพี่น้องเนาะในขณะที่พระเอกซันอุ้มน้องโตเกียวแล้วก็ทางแพรวพราวได้จูงมือน้องนาริตะนั่นเอง แล้วในส่วนของทาง FC เพิ่นบอกว่าเป็นภาพครอบครัวนั่นเองพี่น้อง แล้วก็มีในส่วนของคอมเมนต์ FC ถึงกับแซะถึงอีกฝั่งไว้แบบนี้ทันทีพี่น้องบอกว่าในส่วนของภาพดังกล่าวเป็นภาพครอบครัวที่น่ารักที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นภาพที่ทาง FC อยากเห็นภาพนี้มาตลอด บอกว่าในส่วนของภาพดังกล่าวนี่ก็คือ ไม่มีใครเหมาะสมเท่ากับทางพระเอกซันแล้วว่าสันพี่น้อง แล้วในส่วนของบางท่านเพิ่นก็บอกว่า อยากเห็นภาพนี้แหละเป็นภาพที่ซันอุ้มโตเกียว แล้วแพรวพราวจูงมือนาริตะ นี่มันต้องแบบนี้ถูกต้องที่สุด เพิ่นก็บอกว่าจากที่ก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่าให้ทางพระเอกซันนี่ไปอุ้มน้องนาริตะ มันบ่เหมาะสมมันก็เลยเกิดดราม่าแล้วก็บอกว่าถูกต้องแล้วที่ทางพระเอกซันอุ้มลูกชาย ส่วนทางแพรวพราวจูงมือลูกสาวนั่นเองพี่น้อง แต่ประเด็นก็คือมีในส่วนของคอมเมนต์ฝั่งทางแพรวพราวพูดแซะฟาดกลับถึงในส่วนของทางผู้ใหญ่บ้านทันทีพี่น้อง บอกว่าภาพดังกล่าว ถ้าผัวเก่าเห็นสงสัยซักตุยแน่เลยว่าสันว่าพี่น้อง แล้วเพิ่นก็บอกว่าเป็นภาพที่เป็นตาฮักแท้ ผู้ลังคนสิบ่ใจขาดตุยแน่ละว่าสันว่า แล้วในส่วนของ FC ทางฝั่งบอสบิ๊กก็ไม่พอใจสิ่งนี้ทันทีพี่น้องบอกว่าก็ FC ปากเสียแบบนี้ไง แล้วก็มาว่าฝั่งนู้นแซะ แต่ตัวเองแซะเขาก่อนตลอด บางคอมเมนต์ก็ว่าเขาบ่ขาดใจตุยดอกจ้า เขาสิดีใจด้วยซ้ำถ้าคนไม่ฮักลูกเขาอย่างจริงใจ ขอย้ำว่ารักแบบจริงใจนะ ถ้าจะบอกแล้วว่ารักลูกเขาเขาก็ยินดีด้วย แต่ไม่ใช่ว่าสตอไปวันๆถ้าบ่ฮักเขาอีหลีบ่ฮักลูกเขาอีหลีกะอยามาแสดงทำเป็นลงภาพแบบนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง ไม่เพียงแค่นั้นพี่น้องดราม่ากันคือเก่าพี่น้องในส่วนของคำว่าพ่อแม่ลูกนั่นเองบอกว่าเป็นภาพที่น่ารัก พ่อแม่ลูกเป็นครอบครัวที่น่ารัก อันนี้เป็นในส่วนของทาง FC เขามาคอมเมนต์แล้วก็มีทาง FC อีกท่านหนึ่งเข้าไปพูดกับเรื่องนี้ทันทีบอกว่า ไม่ใช่พ่อของลูกเขา พูดออกมาได้เต็มปาก พ่อเขาชื่อบิ๊กจ้า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จ้า แล้วก็มีชาวเน็ตเขามาฟาดกลับกันเดือดเนาะพี่น้องเนาะบอกว่า พ่อเลี้ยงก็เรียกพ่อได้นะ ไม่เห็นแปลก ส่วนพ่อผู้ให้กำเนิดก็อีกคน สมัยนี้เขาเรียกผู้ใหญ่ว่าพ่อแม่เยอะแยะ ไม่เห็นจะเป็นไรเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง ทางคอมเมนต์ชาวเน็ตกะเฝ้าถึงเรื่องดังกล่าวว่า ถ้าเขาจะเรียกสามีใหม่ของแม่ว่าพ่อ มันก็ไม่แปลกอะไรเลยว่าซั่นว่า บางคนบางคอมเมนต์เพิ่นก็บ่เห็นด้วย ว่าเป็นพ่อเลี้ยงมันบ่แม่นพ่ออีหลีเขา ไม่ต้องมาใช้คำว่าพ่อแม่ลูกว่าซั่นว่า บางท่านก็ว่า ก็ต้องแปลกอยู่ดี ยังไงก็ไม่ใช่พ่อเขา เข้าใจนะว่าพ่อเขาก็คือ พ่อเขาอยู่วันยังค่ำพ่อใหม่ก็คือพ่อใหม่ ไม่ใช่พ่อแท้ๆปาดพี่น้อง FC ฟาดกันเดือดพี่น้องเว้าถึงในส่วนของเป็นในส่วนของเรื่องครอบครัวพ่อแม่ลูกนั่นเองพี่น้อง แต่ในส่วนของคอมเมนต์บางคอมเมนต์เพิ่นก็ว่า ถ้าคิดว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีหลี ก็ทำให้มันดีที่สุด ไม่ใช่ว่ามีแค่ภาพอุ้มแค่นั้น จะคอยดูว่าจะได้สักกี่วันปาดพี่น้องบางท่านว่าสิอุ้มได้สักกี่น้ำสิค่อยเบิ่งว่าซั่นว่า แม่เขาก็เฒ่าไปนาแล้วผัวใหม่ก็ยังหนุ่มๆอ้อๆอยู่ ไหนจะมาเลี้ยงลูกเขาได้ว่าซั่นว่าถ้าบ่มีเงินถ้าบ่มีชื่อเสียงถ้าบ่มีอีหยังที่ให้เขาเป็นผลประโยชน์ให้เขา มันไม่มีใครเข้ามายอมรับหญิงลูกสองหรอกว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องก็ยังเกิดเป็นประเด็นดราม่าพูดถึงเรื่องนี้ แล้วพี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้ในเด้อสวัสดีจ้า